ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหัวปีมวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหัวปีมวยไทยทุกท่านครับวันนี้วันที่ 1 กันยายน 2565 ผมมวยหัวปีมวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2565 ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลา 14:35 น.ถ่ายทอดโดยช่อง 5 นะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปขึ้น YouTube เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วนะครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ หากมวยผิดก็คงจะไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยทรงมวยโดยแท้จริงนะ เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยยามวยกรรมการหรือว่ามวยที่แพ้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับนะมวยก็แพ้ได้ชนะได้นะครับนะเพราะว่ามวยมีแค่สองฝั่งนะครับนะฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินนะ แต่ก่อนการที่มวยจะชกนี่อาจจะเป็นการยากเสมอนะครับนะจะวิเคราะห์ยากเสมอแม้ว่ามวยจะมีแค่สองฝั่งแต่ว่า ชี้ตัวรุ้นตัวเชียร์ให้ชนะ สม่ำเสมอนั้นเป็นเรื่องยากนะครับนะเพราะว่าปัจจัยในการชนะของนักมวยแต่ละคู่นั้นมันมีเยอะแยะมากมายนะครับบางทีมวยชนะแต่กรรมการให้แพ้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับนะพักยก77นะครับซึ่งสนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะ PAKYOK77 ได้เลยการันตีในเรื่องของความมั่นคงและก็ความยุติธรรมราคาเดียวกันกับในเวทีนะครับนะผมภาคมวยเย็นในเวทีการันตีได้เลยว่าราคาในเวทีกับราคาทางพักยก77เป็นราคาเดียวกันจริงๆนะครับขอบคุณกำลังใจที่สนับสนุนผมด้วยดีมาโดยตลอดถ้าชี้ตัวเล่นก่อนชกก่อนชี้ตัวเล่นหลังช่างก่อนชกชนะ 4-0 ในแต่ละช่องก็จะได้รับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับนะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ช่อง 7 ชนะ 4-0 นะก็ได้มา1กำปั้นแล้วนะครับ ก็จะพยายาม วิเคราะห์แล้วก็ชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์ก่อนมวยก่อนหลังช่างก่อนมวยชก ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ผมก็จะได้โบนัสแล้วก็สมาชิกก็จะได้วินวินกันทุกฝ่ายนะครับนะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วคิดว่าการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยของผมทาง YouTube มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะทุกวันอาทิตย์ เช้านะครับทุกวันอาทิตย์นี่ก็จะมีคลิปหลังช่างช่อง 7 ให้นะครับนะมวยช่อง 7 ชั่งน้ำหนักเสร็จก็ผมก็จะทำคลิปแล้วก็ฟันธงหลังช่างให้เลยว่าผมชอบช่อง 7 4 คู่ชอบ ใครบ้างนะครับแล้วก็สามารถติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกำลังใจนะครับนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม1ไลค์นะครับนะเพื่อที่เป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานแบบจริงจังนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่าสู้เขา ไม่ค่อยได้นะครับในเรื่องของข้อมูลมวยก่อนชกนี่ก็ ติดต่อสมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 กันได้เลยนะครับนะมวยหูผมภาคเองทุกช่องนะครับการันตีข้อมูลมวยก่อนชกไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศนะครับส่วนเรื่องราคาบรรยากาศต่างๆในเวทีมวย ไม่สำคัญนะครับเพราะว่ามาจากแหล่งเดียวกันนะครับนะก็อยู่ในเวทีด้วยกันก็ราคาก็ไม่แตกต่างกันแต่ว่าข้อมูลมวยนี่สำคัญครับนะข้อมูลมวยนั้นสำคัญแล้วก็การอ่านอนาคตมวยการ ดูรูปเกมบนเวทีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เฉพาะตัวของมวยหูแต่ละท่านนะครับนะก็อยู่ที่ว่า จะวิเคราะห์ เกมในขณะนั้นได้แม่นยำกันแค่ไหนนะครับนะสำหรับผมนี่ก็ส่วนมากที่จะวิเคราะห์แม่นนะครับเพราะว่าได้มีการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของนักมวยมาแล้วทุกคู่นั่นเองนะครับนะมวยหูผมภาคเองทุกช่องก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับมวยหู รายสัปดาห์สัปดาห์ละ300 บาทฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็200 บาทนะครับมวยหู VIP พวกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 2,000 ลายเสียงธรรมดาก็400 บาทลายเสียง VIP ภาคด้วย 5G นะครับความไว 5G ก็เป็นรองแค่มวยหูเล็กน้อยนะครับนะเป็นรองมวยหูเล็กน้อยนี่ก็ความไวนะครับนะก็เดือนละ700 บาท สนใจก็สมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 เมื่อเป็นสมาชิกแล้วการันตีว่าจะรับการดูแลอย่างดีที่สุดจาก ทีมงานและก็จากผมนะครับก็มาว่ากันที่มวย ศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์วันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2505 ถ่ายทอดในเวลา 14:35 น.จากเวทีมวยจิตเมืองนนท์โดยช่อง 5 เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับคู่ที่ 1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรดำกอไซล่าพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เพชรบรมสุขอณัฐวุฒินะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรดำกอไซล่านี่ผมก็ได้หาข้อมูลแล้วก็ยังไม่เจอนะครับแต่ยังไม่เจอก็เดี๋ยวรอสมาชิกก็สามารถที่จะรอหลังช่างได้นะครับนะตอนนักมวยมาช่างก็จะได้ มีการสอบถามข้อมูลอะไรกันนะครับนะก็ อันนี้ก็ผมก็ขอข้ามไปก่อนนะครับนะขอข้ามไปก่อนเพราะว่าหาไม่เจอจริงๆครับ <coughs> ก็ติดขัดอยู่ที่เพชรดำกอไซล่าเนี่ยครับผมถามใครก็ไม่มีใครรู้จักนะครับแม้แต่ผู้ประกอบเองนะครับผมก็ส่งไลน์ไปถามว่าเพชรดำกอไซล่าชื่อเดิมเป็นใครแบบไหนอย่างไรก็เงียบไม่มีการตอบกลับมานะครับนะคิดว่าคงจะไม่รู้คืออ่านแต่ไม่ตอบกลับอ่ะนะก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเช่นกันนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรบรมสุขอณัฐวุฒินี่ก็หาเจอนะครับนะก็หาข้อมูลได้นะครับก็ปัจจุบันอายุ 20 ปีจากจังหวัดสุรินทร์เป็นนักมวยจากจังหวัดสุรินทร์ครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่สูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในรุกรับได้นะครับนะเดินมวยได้ถอยมวยเป็นนะแล้วก็ดูว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน อาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่พอใช้ได้นะครับหมัดศอกก็ดูออกได้ดีถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าพอมีนะครับยังไม่เก่งนะ แต่ว่าไม่ค่อยเดินมวยเท่าไหร่นะครับเป็นมวยชกข้างเชือกมากกว่านะครับนะประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวช้าไปนิดนึงนะมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยเลยเป็นประเภทต้องขึ้นคอก่อนถึงจะตีเข่าได้ถ้าไม่ขึ้นคอก็ตีเข่าไม่ได้นะครับแล้วก็ลูกขวางหน้านี่ผมดูว่ายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะก็ ไม่หมัดไม่ศอกออกเสียงสู้บ้างครับในเย็บดีตัวสมองมวยดีหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า100% สำหรับมวยคู่นี้ผมยังไม่เคยเห็นทางด้านของฝ่ายแดงนะครับยังไม่รู้ทรงของทางด้านของฝ่ายแดงก็เลยบอกแค่ทรงของทางด้านเพชรบรมสุขไว้นะครับนะเพราะว่าเราการที่จะชี้ตัวเล่นนั้นจะต้องรู้เขารู้เราก็คือรู้ทั้งสองฝั่งนะครับถ้ารู้ฝั่งเดียวผมก็จะไม่ชี้นะครับนะคู่นี้ก็ขอข้ามผ่านขอติดไว้ติดค้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว สมาชิกนี่วันที่ผมพากวันที่มวยชกนี่ก็มีข้อมูลให้อย่างแน่นอนนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของจอมเดชจิตรเมืองนนท์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรัฐพลเกียรติพลทิพย์มวยคู่นี้ชกกันพิกัด127 ปอนด์ สำหรับทางด้านของจอมเดชนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวทรงมวยนี่ประเภทไม่มีตานะเดินหน้าท้าชนของนายบูสู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมอาวุธมวยหลักๆที่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าได้ดีเลยหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกขาล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนทั้งตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือทำได้แล้วคอตีเหนียวขวางในซ้ายดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้เลยเป็นมวยที่ขยันอาวุธตลอดเกมนะเพราะว่าเป็นมวยเข่าในอยู่แล้วนะครับนะเข่าในล้วนๆเลยนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกส่วนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านจอมเดชจิตรเมืองนนท์ปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 170 เซนติเมตรจากสุราษฎร์ธานีชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสัก 20 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรัฐพลเกียรติพลทิพย์นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่สูงยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญ ลุกรับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเก่าเก๋าเกมชกมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่าแต่ว่าหยุดหายไปนานนะครับสำหรับทางด้านของรัฐพลก็เพิ่งกลับมาหายใจไว้2 ครั้งสำหรับปีนี้นะครับนะก็ชกได้ทั้งนอกทั้งในทั้งรุกทั้งรับเลยนะแต่ผมมองว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักในแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลือนอกหักลำเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีทรงมวยนี้นิ่งกว่ามากนะครับนะทรงมวยนิ่งๆเนี่ยนะประเภทเก่าเกมอ่ะนะประกบในนี่กดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้เข่าในก็ถือทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวนะเป็นมวยที่ล็อกคอตีเหนียวแล้วก็กดคอคู่ชกเก่งมากครับเวลาประกบในปุ๊บนี่จะพยายามที่จะกดคอคู่ชกไว้เลยนะทำให้คู่ชกนี่จะขึ้นคอนี่ยากเลยเพราะว่าโดนทางด้านของรัฐพลนี่กดไว้เลยครับนะกดคอ พอกดคอเนี่ยจะทำให้คู่ชกนี่แขนห้อยนะครับนะก็ดูว่าทำให้คู่ชกนี่จะต้องลงเอวอ่ะนะก็ถือว่าลูกนี้เป็นลูกเก่งเลยนะแล้วก็เหลี่ยมในหักล้อมเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะหมุนเบียดกระชากลากทีนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับสมองมดีครับหัวจิตใจก็ถือว่า100% สำหรับทางด้านของรัฐพลปัจจุบันอายุ 22 ปีจากสุราษฎร์ธานีเช่นกันนะครับนะก็ชกเคยมาชกเอาไว้ที่เคยชกเวทีเมื่อก่อนเนี่ยก็ชกแถวมวยวิถีไทยอ่ะมวยดีวิถีไทยแถวเวทีรังสิตอ่ะแถวเวทีรังสิตอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ก็หายไปนานแต่กลับมา 2-3 ไฟก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ เมื่อคู่นี้นี่ถ้าเทียบกันในเรื่องของฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นทางด้านรัฐพลดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าเทียบในเรื่องของพละกำลังสภาพร่างกายนี่อยู่ที่ทางด้านของฝ่ายแดงเพราะฉะนั้นขึ้นไปในต้นๆก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมานะแต่ว่าท้ายๆนี่ผมดูว่าทางด้านของรัฐพลเกียรติพลทิพย์ครับซึ่งสมองมวยนั้นดีกว่า น่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือมวยที่ดีกว่านะครับนเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆเพราะว่ามวยทรงเดินมวยทรงไม่มีตานี่ทางด้านรัฐพลนี่ผมดูว่าเอาอยู่นะเพราะว่าเป็นมวยที่ไม่อยู่นิ่งนะครับนะตบซ้ายตบขวาออกซ้ายออกขวาเหลี่ยมตัวฝีมือมวยดีกว่าแล้วว่าเวลาประกบในนี่ผมเชื่อว่าทางด้านจอมเดชไล่แขนขึ้นคอทางด้านฝ่ายรัฐพลยากครับเนื่องจากว่ารัฐพลนั้นพอประกบในปุ๊บนี่กดแขนคู่ชกไปเลยครับนะกดแขนบีบให้กดแขนกดคอไว้บีบให้ทางด้านของชกนั้นจะต้องลงเอวนะครับนะก็ยังไงนี่ผมดูว่าคู่ขี้สูสีพลิกไปมาแต่สุดท้ายแล้วมวยที่ใช้สมองมวยดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆให้สัดส่วนที่ทางด้านของรัฐพลเกียรติพลทิพย์จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้ 55% เนื่องจากเห็นว่าทางด้านของจอมเดชนั้นเป็นมวยคนจัดหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ดีกว่าแล้วก็ทรงมวยเดินด้วยนะครับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยจะดีกว่าแต่กระดูกมวยฝีมือมวยต่างๆนั้นเป็นรองนะครับนะก็เลยดูว่ากว่ารัฐพลเกียรติพลทิพย์จะชนะได้ก็คงจะเหนื่อยไม่น้อยนะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของรัฐพลเกียรติพลทิพย์พลิกไปมาสูสีพลิกไปมา100 กว่าตลบนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง ราชมงคลทีเคยุทธนานะครับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนิวเคลียร์เกียรติทรงฤทธิ์มวยคู่นี้ชกกันพิกัด114 ปอนด์สำหรับทางด้านราชมงคลก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายมากๆครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้อมเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน แต่ว่าไม่ค่อยเดินมวยเท่าไหร่นะครับนะชอบชกข้างเชือกมากกว่าเดินมวยนะแต่ว่าเวลาประกบในนี่กดแขนไล่แขนไม่คู่ชกขึ้นคอนี่เก่งมากครับคู่ชกนี่จะขึ้นคอยากเลยนะเหลี่ยมในนี่หักล้อมเตะทิ้งนี่ก็ถือว่าเหลือร้ายนะครับนะเป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวดีเลยแล้วก็สมองมวยอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าดีนะครับนะ วงในนี่หมุนบิดกระชากลากตีนี่เก่งนะครับมีขวางหน้าไส้ดันแทงมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับในตัวสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือ100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านราชมงคลทีเคยุทธนา ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก5ครั้งก็เป็นการชนะน็อกทั้ง5ครั้งด้วยนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มนี่สดมากเลยนะอาวุธไม่หนักแรงทุกลูกนะครับนะปัจจุบันอายุ16 ปีสูง165 เซนจากเชียงรายโดยพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็114 ปอนด์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนิวเคลียร์เกียรติทรงฤทธิ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ อาวุธเวลาแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดศอกดูว่าจะออกเป็นรองแล้วก็ลูกถีบถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับนะเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวตะกบในกดแขนและแขนแต่งตัวและสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวแล้วก็มีขวางหน้ายัดไส้เดินแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้เลยนะมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายสมองมาดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าปลายมั่นคง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านนิวเคลียร์ก็อายุ 20 ปีสูง 165 เซนจากจังหวัดตรังนะครับนั่นก็สูงเท่ากันเลย เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกก็ 114 ปอนด์ชกเวทีกรุงมาแล้ว 5 ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 2 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนในเวทีเมืองกรุงนะครับก็ดูว่าจะคู่ขี้สูสีนะ มวยคู่นี้ต่างฝ่ายต่างก็ ไม่เคยแพ้น็อกใครมาด้วยกันนะครับก็คงจะยืนระยะกันครบ 5 ยกเพราะฉะนั้นก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมานะครับนะส่วนตัวผมแล้วก็ยังมองว่าราชมงคลทีเคยุทธนาครับอาวุธมวยนั้นหนักแรงกว่านะทีต่อทีทีต่อทีนี่ผมดูว่าทางด้านราชมงคลน่าจะอาจจะได้ในเรื่องของอาการมวยก็เป็นได้นะครับนะเพราะว่าฟอร์มนั้นสดเหลือหลายนักมวยกำลังมั่นใจนะครับถ้าสัดส่วนที่ทางด้านของราชมงคลทีเคยุทธนามีโอกาสที่ชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ 55% จะเห็นว่าทางด้านของราชมงคลทียุทธนาเป็นมวยที่ชกวงนอกดีกว่าฝีมือมวยวงนอกดีกว่าอาวุธมวยนั้นหนักแรงกว่าส่วนทางด้านของนิวเคลียร์ เห็นว่าทางด้านนิวเคลียร์ เป็นมวยเข่าในดีกว่าวงในดีกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นนอกกับในนะถ้าเกิดว่าราชมงคลอ่อนแรงหน่อยเดียวนี่ทางด้านนิวเคลียร์ก็แซงได้ทันทีเช่นกันนะครับนะก็เลยให้ทางด้านของราชมงคลทีเคยุทธนามีโอกาสที่ชนะในตอนนี้ในตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับ คู่ที่ 4 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงคัมภีร์เทวดาสสิทธิกุลพบกับทางด้านของปานวันแก้วกังวานพริ้วมาโยมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด 134 ปอนด์ทางด้านของคัมภีร์เทวดาก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างที่สูงยาวได้เปรียบเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บกันอาวุธของผู้ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะอาวุธมันละแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกพอใช้ได้นะหมัดศอกก็ดูว่าออกตลอดเลยถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับนะเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้เดินสู้เข่าในก็ถือว่าทำแล้วคอตีเหนียวแล้วก็มีขวางในไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกเลยมีหมัดมีศอกออกสวนสู้ อันตรายนี้ติดตัวคัดสมองมาดีวัติปัจจัยก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของคัมภีร์เทวดาก็ปัจจุบันอายุ 20 ปีสูง 180 เซนเลยนะจากจังหวัดสุรินทร์ครับนะชกเวทน้ำหนักประจำก็อยู่ที่ 133 ถึง 134 ปอนด์นะครับในช่วงเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 25 ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 2 ในยกที่ 3 แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้ง เป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 ทั้ง 3 ครั้งนะครับนะแล้วก็ นักมวยที่ทางด้านของคัมภีร์เทวดาแพ้นี่ก็จะแพ้นักมวยรุ่นพี่นะเจอนักมวยรุ่นพี่กระดูกดีๆนี่ ทางด้านของคัมภีร์เทวดานี่มักจะแพ้แล้วก็ เจอกับมวยซ้ายนะครับก็จะเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายด้วยนะครับสำหรับทางด้านของคัมภีร์เทวดานะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแก้วกังวานพริ้วมาโยก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างดีสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกแข็งชัดเจนทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องครับนะเก่าเกมชกมวยมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับนะตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บกันอาวุธของชกก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักแข้งซ้ายแม่นยำหนักแรงครับแข้งขวาหน้าถือออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับติดได้ทั้งใต้ทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งนั้นดีกว่ากันเยอะนะครับนะก็ประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวไปเร่งสู้เข่าในก็ถือทำละคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะแล้วก็มีหมัดไปศอกออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจ 100% ปลายๆนะปลายๆนี่สภาพร่างกายนี่เป็นรองบางครั้งบางคราวนี่ก็มียุบมีย่นนะแต่ก็ยืนระยะครบ5ยกมาโดยตลอดครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแก้วกังวานนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของแก้วกังวานนี่ปัจจุบันอายุ 27 ปีก็แก่กว่าทางด้านคัมภีร์เทวดา 7 ปีนะสูง 173 ก็ต่ำกว่าประมาณสัก 7 เซนติเมตรจากโคราชนะครับนะจากโคราชก็ชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสัก 40 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของโอชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ก็ผมเชื่อว่าน่าจะชนะน็อกทางด้านคัมภีร์เทวดายากนะครับก็คงจะยืนระยะกันครบ 5 ยกเมื่อผมพิจารณาว่าน่าจะยืนระยะกันครบ 5 ยกนี่ก็คงจะพลิกไปพลิกมานะลูกเกมคงจะพลิกไปพลิกมาแต่ท้ายที่สุดแล้วนี่ผมก็ยังดูว่าทางด้านของแก้วกังวานพลิ้วมาโยครับซึ่ง สมองมวยฝีมือมวยนั้นเหนือกว่ากันเยอะนะครับนักกระดูกมวยเบอร์มวยผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่าแล้วก็เป็นมวยซ้ายที่ทางด้านของคัมภีร์เทวดานั้นไม่ชอบนะครับนะก็ดูว่าน่าจะใช้เขาเรียกว่าบารมีมวยนะบารมีมวยข่มรุ่นพี่นะบารมีมวยข่มแล้วก็ ฝีมือมวยกระดูกมวย เหลี่ยมตัวที่ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของแก้วกังวานพริวโยให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ 55% เนื่องจากว่าตัวเล็กกว่าแล้วก็สภาพร่างกายนั้นเป็นรองนะครับนะเด็กรุ่นน้องตัวใหญ่แล้วก็ ร่างกายนั้นดีกว่าแน่นอนนะครับนะ แต่ผมมองดูว่าทางด้านของแก้วกังวานนั้นฉลาดกว่าเยอะนะครับนะก็เก๋าเกมกว่าเยอะน่าจะเอาตัวรอดแล้วก็เบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับนะก็ถ่ายทอดในเวลาประมาณสัก 14:35 น.นะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ